สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านคะพบกันในช่วงคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพกับรายการพญาไทเพื่อนแท้สุขภาพกันนะคะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแน่นอนทีเดียวมีสาระดีๆทางด้านสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมกันเช่นเคยค่ะและเรื่องที่จะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการคลอดแบบไม่เจ็บนั่นเองในส่วนของการผ่าตัดคลอดนะคะแล้ววันนี้นะคะทางรายการได้เรียนเชิญนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชนะคะท่านนั้นก็คือนายแพทย์วันชัย แจ่มวุฒิปรีชานะคะท่านผู้ชมคะและตอนนี้คุณหมอวันชัยก็อยู่กับเราในรายการแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอคะเมื่อสักครู่นี้ได้กล่าวนำท่านผู้ชมไปแล้วว่าเราจะพูดถึงในเรื่องของการผ่าตัดคลอดแบบไม่เจ็บ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดคลอดแบบไม่เจ็บเนี่ยกระบวนการที่จะถึงก่อนวันที่จะคลอดมันจะต้องผ่านกระบวนการตั้งแต่ฝากครรภ์ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่
อยากจะให้คุณหมอพูดคร่าวๆก่อน
อ๋อก็คือ
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เรารู้ว่าเราตั้งครรภ์เราต้องทำยังไงบ้างค่ะ
เริ่มถ้าเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์แล้วนะครับนะก็สิ่งแรกที่เราคิดต้องคิดถึงการฝากครรภ์เป็นอันดับแรกนะ
ค่ะ ฝากครรภ์ก่อน ค่ะ
ครับว่า ถ้าในการฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้สุขภาพของคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์เนี่ยจะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็จากกระบวนการฝากครรภ์จนถึงการคลอดเนี่ยมันมีระยะเวลาแค่ไหนคะคุณหมอแล้วคุณแม่จะต้องมาทำอะไรบ้างที่โรงพยาบาล
การฝากครรภ์เนี่ยนะครับถ้าเริ่มตั้งแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณมาฝากครรภ์ตั้งแต่
ค่ะ อืม
เริ่มตั้งครรภ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้ตั้งแต่1
ค่ะ
ถึง 2 เดือนนะครับนะหรือไม่อย่างมากก็ 3เดือนนะครับนะก็จะรู้แล้วว่าคุณตั้งครรภ์
1 ถึง 2 เดือน ค่ะ อื
นะพอเริ่มตั้งครรภ์เนี่ยนะครับการฝากครรภ์เนี่ยเราก็จะฝากนะครับตั้งแต่
ม
คุณรู้แล้วก็มาถึงก็จะมีการเจาะเลือดนะครับตรวจอัลตราซาวด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ มีการดูแล หลายๆอย่างนะครับประกอบกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณเดือนละครั้งในช่วงท้องอ่อนๆนะครับแล้วหลังจากช่วง7เดือนไปแล้วก็จะเหลือประมาณ2อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับแล้วในเดือนสุดท้ายเนี่ยก็จะเหลืออาทิตย์ละครั้ง
อื ม ค่ะ อืมค่ะ อาทิตย์ละครั้งในเดือนสุดท้าย
นะครับ ใช่ครับ
รวมทั้งหมดก็คือกว่าจะได้มาคลอดก็ระยะเวลา9 เดือน
ใช่ครับ
ซึ่งทีนี้คุณหมอและคุณแม่คุณพ่อต้องคอยดูแลชีวิตน้อยๆในครรภ์ของเราให้ดีใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคุณหมอในส่วนของวันคลอด
ใช่ครับ
วันคลอดก็คือเป็นวันที่ดวงใจของคุณพ่อคุณแม่จะได้ออกมาดูโลกจะได้ออกมาอยู่กับเราแล้วทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยในส่วนของการคลอดบุตรดิฉันทราบมาว่าจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีด้วยกันเลยแต่นิยมใช้อะไรบ้างคะในปัจจุบันนี้ที่ในส่วนของการคลอดบุตรนะคะคุณหมอ
วิธีการคลอด ใน ปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคลอดเองโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็การผ่าตัดคลอดบุตรทางหน้าท้อง
ค่ะ คลอดเอง ค่ะ อืม ก็คือง่ายๆ2อย่างนะคะคุณหมอค่ะ
ใช่ครับ
แล้วที่นิยมใช้ปัจจุบันในส่วนของการคลอดเองกับผ่าตัดคลอดตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงคะคุณหมอความสะดวกความรวดเร็ว
การผ่าตัดคลอดเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีความสะดวกมากเพราะเราจะกำหนดการผ่าตัดได้นะครับวันเวลานะครับเครื่องมือทุกอย่างจะพร้อม
ความปลอดภัย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คุณหมอนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอดมยาสลบหมอเด็กหมอสูตินารีเวชก็จะพร้อมกันหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วส่วนใหญ่เราก็จะทำผ่าตัดกันตอนกลางวัน
ทำผ่าตัดตอนกลางวัน
นะครับเป็นช่วงที่ทุกคนทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยมันจะมีสูงกว่าในเวลากลางคืนนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเทียบกันแล้วนะฮะ
และอย่างหนึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเลือกวันเวลาได้
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีสมัยนี้ก็คือสามารถที่จะมีการอัลตราซาวด์คำนวณอายุครรภ์เลือกวันเวลาแล้วก็ดูความพร้อมว่าเด็กเกิดมาเวลานี้จะสมบูรณ์ดีไหมอันนี้ก็จะได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วการผ่าตัดคลอดนะครับเราจะ
ค่ะ
เริ่มผ่าตัดตั้งแต่อายุครรภ์38 สัปดาห์ขึ้นไป นะครับเราจะไม่ผ่าตัด
อ๋อ
อายุครรภ์ก่อนหน้านั้นนะครับเพราะว่าจะอาจจะทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
ปอดเด็กไม่ดีแล้วก็อาจจะต้องเด็กก็ต้องเข้าตู้อบ
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญของวันนี้ก็คือการผ่าตัดคลอดแบบไม่เจ็บคุณหมอเพราะว่าหลายท่านอาจจะเคยได้รับการคลอดบุตรธรรมชาติมาแล้วอาจจะเคยผ่าตัดคลอดธรรมดามาแล้วแต่คำว่าผ่าตัดเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนก็คิดถึงว่ามันไงมันต้องเจ็บแน่นอนใช่ไหมคุณหมอเพราะต้องเข้าห้องผ่าตัดแล้วต้องมีแผล
นะฮะ ครับ ครับ
แต่ที่ไม่เจ็บของเรานี่คือยังไงคะคุณหมอ
การผ่าตัดเนี่ยตั้งแต่คุณ รู้ว่าวันไหนจะคลอดใช่ไหมครับคุณมาโรงพยาบาลเนี่ยนะครับพอเริ่มต้นเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณก็จะถูกบล็อกหลังนะครับที่เขาเรียกว่า
อ๋อ
ใช้ยาชานะครับผสมกับยาแก้ปวดนะครับนะซึ่งที่พญาไทเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ที่ศรีราชาเนี่ยเป็นที่ทำที่แรกนะครับในจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ที่อื่นเนี่ยก็เท่าที่ผมทราบมาก็ยังไม่ได้ทำกันอย่างแพร่หลายไม่เหมือนกับที่โรงพยาบาลพญาไทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะการใส่ยา แก้ปวดกับยาชาร่วมกันเนี่ยจะทำให้
อืม ค่ะ
ทนความเจ็บได้ไปนานกว่านะครับนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกินเวลาประมาณ
อืม
12-24 ชั่วโมงหลังจากผ่าตัด
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วหลังจาก 24 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเราก็จะมี ให้ยาแก้ปวดผ่านทางเส้นเลือดดำนะครับนะซึ่งอันเนี้ยเราก็จะให้ไปอีก1วันนะฮะ
ค่ะ หนึ่งวันต่อจากนี้
ก็จะทำให้
อืม
คุณแม่ไม่รู้สึกเจ็บเลยแล้วคุณแม่ก็จะ
ค่ะ
ลุกขึ้นมาได้ในวันรุ่งขึ้นนะครับนะลุกขึ้นมาเดินได้ทำทุกอย่างได้นะครับนะ
อ๋อ อืมค่ะ
ในวันรุ่งขึ้น
ค่ะคุณหมอคะอย่างนี้ก็แสดงว่าถึงแม้ว่าเราจะเลือกผ่าตัดคลอดแบบไม่เจ็บเนี่ยยังไงภายหลังการผ่าตัดสมมติว่าฟื้นมาแล้ววันหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็มีการให้ยาทางกระแสเลือดเนี่ยแต่คนไข้ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมประจำวันได้เหมือนการผ่าตัดคลอดแบบธรรมดาใช่ไหมคะ
อ๋อได้ครับแล้วจะ
ลุกขึ้นมาได้ปกติเลย
ลุกขึ้นมาแล้วก็จะรู้สึกลุกขึ้นได้ดีกว่าด้วยเพราะไม่เจ็บ
ดีกว่าเดิม
เลย
อ๋อแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร
สามารถจะเดินได้นะฮะสามารถจะเดินได้แบบ
อ๋อ
สบายสบายฮะ
ไม่ได้มีผลอะไรเลยภายหลังผ่าตัด
อ๋อไม่มีผลนะครับ
โอเค <laughs> เพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านทางบ้านเนี่ยอาจจะเคยผ่าตัดคลอดแล้วอย่างที่หนูบอกเมื่อสักครู่นะคะแต่อาจจะกังวลว่าเอ๊ะจริงๆถ้าใส่ยาเข้าไปแล้วมันจะทำให้เรามึนกว่าเดิมหรือเวียนศีรษะหรืออะไรไหมไม่มีใช่ไหมคะ
อ๋อยาแก้ปวดเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีอาการคัน
คันได้อ๋อ
นะฮะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะเวียนศีรษะเล็กน้อยแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยดีกว่าการปวดมากนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะหมอก็เคยทำการผ่าตัดคลอดแบบธรรมดามานะครับก็จะเห็นว่าคนไข้ที่
ค่ะ ค่ะ
ต้องการการคลอดผ่าตัดคลอดแบบไม่เจ็บเนี่ยมีสูงกว่ามากนะครับนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับจะเห็นว่า
อืม ค่ะ
กว่าจะลุกขึ้นมาเดินเนี่ยใช้เวลานานนะครับแล้วคนไข้ก็ไม่อยากจะลุกเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่มาณวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนไข้อยากจะลุกเร็วๆแล้วก็อยากกลับบ้านเร็วด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ก็จะเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับบ้านเร็วแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าผลข้างเคียงของยาอะไรแต่อีกนิดนึงนะคะในส่วนของยาเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าอาจจะมีอาการข้างเคียงอย่างเช่นคันหรือไม่ก็อาจจะรู้สึกคลื่นไส้บ้างเนี่ยในส่วนของอาการแพ้แบบรุนแรงมีไหมคะคุณหมอเท่าที่เคยเจอมา
อ๋อน้อยมากครับเพราะว่าเวลา
อืม
คุณคันเนี่ยเราก็มียาแก้คันให้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีการอาเจียนเราก็มียาแก้อาเจียนนะครับซึ่งพวกนี้เป็นไม่เกิน4
อ๋อ
ชั่วโมงนะครับก็จะหายไปนะครับ
ค่ะ อืมคุณหมอคะขอต่อในเรื่องของการดูแลตัวเองของผู้ป่วยทั้งการเตรียมตัวความพร้อมก่อนที่จะมาผ่าตัดคลอดกับหลังคลอดนี้ต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ในช่วงการฝากครรภ์เนี่ยนะครับแพทย์ก็ได้ให้คำแนะนำนะตลอดการตั้งครรภ์มาอยู่แล้วนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับแต่ในช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากนะครับ
ค่ะ อืม
กับการที่คุณจะเตรียมผ่าตัดคลอด
จะผ่าคลอดแล้วนี่ต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ ครับก็คือเดือนสุดท้ายเนี่ยเป็นเดือนที่อาจจะมีความผิดปกติของเด็กได้โดยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
วิธีอันแรกเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของการนับลูกดิ้น นะครับในส่วนของโรงพยาบาลพญาไทนะครับเรามีวิธีการนับลูกดิ้นอย่างง่ายๆนะครับสบายๆนะครับโดยการให้นับลูกดิ้น10
ค่ะ
ครั้งในเวลา4 ชั่วโมง
10 ครั้งใน4 ชั่วโมง
ครับถ้าลูกดิ้นถึง 10 ครั้งใน4
อืม
ชั่วโมงเราถือว่าเด็กยังมีความปกติอยู่
อืมค่ะ
นะครับนะแต่เมื่อไหร่ถ้าลูกดิ้นน้อยกว่า10 ครั้งใน4
ค่ะ
ชั่วโมงเนี่ยเราถือว่าลูกดิ้นน้อยลง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องเข้ามาพบแพทย์
อืม
นะครับนะในส่วนเดือนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีเครื่องมือนะครับที่จะคอยดูแลโดยเป็นเครื่องมือเขาเรียกว่าคลื่นหัวใจ
คลื่นหัวใจ
นะครับ วัดคลื่นหัวใจเด็ก
อืม วัดคลื่นหัวใจเด็กอืม
ซึ่งการวัดคลื่นหัวใจเด็กเนี่ย
ค่ะ
ก็จะบอกได้ว่าเด็กเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีการขาดออกซิเจนนะครับนะ
อืมค่ะ
ถ้าวัดแล้วเนี่ยปกติ แต่ถ้าวัดแล้วเนี่ยผิดปกติเนี่ยจะบอกได้ว่าเด็กมีการขาดออกซิเจน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่
ค่ะ
เราอยากจะแนะนำว่าที่โรงพยาบาลเราเนี่ย เราทำกับ คนไข้ที่มาฝากท้องทุกรายในเดือนสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการของการผ่าตัดคลอดเพราะต้องมีการประเมินสภาพของเด็กตลอดเวลาใช่ไหมคะคุณหมอทีนี้ผ่าตัดคลอดแล้วภายหลังการผ่าตัดคลอดแล้วคะคุณหมอจะมีวิธีการประเมินหรือว่าดูแลผู้ป่วยยังไงบ้าง
ใช่ครับ เมื่อการผ่าตัดแล้วไม่มีความเจ็บปวดเนี่ยก็ทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
ไป concentrate กับเรื่องของการเลี้ยงลูกนะครับหรือการให้นมลูกนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการอาบน้ำเด็ก
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ นะครับซึ่งเราพวกนี้เรามีการสอนให้อยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
นะ การดูแลเมื่อกี้ที่พูดถึงการดูแลว่าหลังคลอดควรจะ
ใช่ค่ะค่ะ
ดูแลอะไรเนี่ยดูแลตัวเองอย่างไรเนี่ย ในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยแน่นอนแผลเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยได้มีพลาสเตอร์ปิดแผลนะครับนะมีอยู่2แบบนะครับคือเป็นพลาสเตอร์ที่กันน้ำนะครับอีกแบบนึงก็คือจะเป็นเขาเรียกว่ากาวนะครับนะที่จะติดกับผิวหนังนะครับสามารถกันน้ำได้นะครับไม่เปื้อนน้ำ
ค่ะ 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 อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ทำให้ไม่ต้องมา ยุ่งกับแผลของตัวเองนะครับก็มีเวลาที่จะดูแล ลูกมากขึ้น
อืม
นะฮะ
นับว่าเป็นผลดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่คุณหมอพูดเลยว่าคลอดเนี่ยปกติต้องเจ็บอยู่แล้วคลอดที่เราผ่าคลอดแถมยังไม่เจ็บอีกอาการข้างเคียงก็น้อยไม่คันไม่อาเจียนไม่คลื่นไส้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้มีผลอย่างอื่นเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านถ้ามาผ่าคลอดที่เราก็ยังสามารถที่จะหายจากอาการที่ภายหลังผ่าตัดได้เร็วแถมยังไปดูแลลูกได้เร็วนะคะนั่นก็หมายถึงว่าสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกจะเกิดขึ้นได้เร็วด้วยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยพักฟื้นได้เร็วสามารถมาให้นมบุตรได้เร็วแต่ทีนี้คุณหมอคะหลายท่านทางบ้านตอนนี้ฟังอาจจะเริ่มสนใจแล้วว่าอยากจะมาลองปรึกษาคุณหมอดูว่าเนี่ยตอนนี้กำลังท้องอยู่เลยอยากจะมาฝากครรภ์ที่นี่นะคะจะมาฝากแล้วเนี่ยจะต้องทำตัวยังไงบ้างหรือว่าเข้ามาได้เลยคะคุณหมอ
ครับ ครับ อ๋อเชิญได้เลยนะครับที่แผนกสูตินรีเวชนะครับแผนกผู้ป่วยนอกสูตินารีเวชนะครับชั้น3
ค่ะ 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 และทีนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะต้อง อยากจะแบบว่ามั่นใจว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะดูแลได้ครบวงจรหรือเปล่าการที่จะเข้ามาโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยมีศักยภาพในการดูแลตั้งแต่ฝากครรภ์คลอดหลังคลอดเนี่ยเรามีทีมบุคลากรอะไรบ้างคะในการดูแลผู้ป่วย
อ๋อเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชนะครับตอนนี้มีอยู่5ท่าน
ค่ะ 5 ท่านเลยนะคะคุณหมอ
นะครับเป็นผู้หญิง2ท่าน
ค่ะ
นะครับแล้วผู้หญิงจะมาอีกท่านหนึ่งครับเป็น3 ท่านนะฮะแล้วก็มีผู้ชาย3ท่านนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
คุณหมอคะแล้วในส่วนของห้องผ่าตัดนะคะท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาในส่วนของห้องผ่าตัดว่าน่ากลัวในการบล็อกหลังหรือว่าดมยานะคะเรามีบุคลากรหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในการดูแลตรงส่วนนี้ไหมคะคุณหมอ
อ๋อเรามีทีมวิสัญญีแพทย์นะครับนะที่จะคอยดูแลในเรื่องของการบล็อกหลังแล้วก็มีวิธีมีทีมงานที่จะประเมินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความเจ็บปวดนะครับนะหลังผ่าตัดนะครับซึ่ง
ค่ะ
ทุกคนมีความชำนาญนะครับนะมีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านนี้มาเป็นเวลานานนะครับ
ค่ะ อืม นั่นก็หมายถึงว่าถึงจะมาฝากคลอดที่นี่แล้วก็อยู่ในห้องผ่าตัดท่านผู้ชมก็วางใจได้ในศักยภาพของทีมแพทย์และพยาบาลนะคะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะท่านผู้ชมทางบ้านคะในส่วนของกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทารกแรกคลอดใช่ไหมคุณหมอที่จะมารับเด็กต่อจากสูตินรีแพทย์หลังจากคลอดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่วางใจได้เลยว่าลูกน้อยๆของคุณแม่เนี่ยจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีภายหลังคลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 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 อ๋ออย่าคิดว่าคุณแม่อย่างเดียวนะครับผมซึ่งเป็นหมอสูเนี่ยผมก็วางใจนะครับที่ได้มีกุมารแพทย์นะครับนะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทารกแรกเกิดอย่างจริง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะเพราะคุณหมอจะช่วยดูในส่วนของการประเมินเด็ก
อ๋อแน่นอนมีประสบการณ์มากกว่าคุณกุมารแพทย์ธรรมดา
ใช่ไหมคะ ประสบการณ์ โอเคนั่นก็เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วในส่วนที่ท่านผู้ชมจะเดินเข้ามาที่พญาไทศรีราชาแล้วก็วางใจที่จะคลอดแล้วก็ผ่าตัดคลอดกับเรานะคะค่ะและสำหรับตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วก่อนที่จะจากกันไปต้องขอขอบพระคุณคุณหมอวันชัยนะคะคุณหมอขอบคุณมากนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราและสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยพญาไทศรีราชาของเรายังมีเรื่องราวสุขภาพดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลทารกแรกคลอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะพอลลี่และคุณหมอวันชัยต้องลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ